สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ๊ะที่กำลังเข้ามารับชมช่องของปีน่า Channel เนาะจ้ะเนาะ พามาเบิงหมากเชอรี่จ้ะสุกละ เชอรี่ต้นข้างทางจ้ะ สุกเต็มไปหมดอยู่ บางคนก็มาเก็บกินเด้อจ้ะเด้อนี่เก็บกินได้ฟรีจ้ะ โอ้ยสะออนเนาะดกละ เมืองติละจ้ะ โอ้ยสุกแดงเต็มต้นอยู่ ดกขนาด เดี๋ยวจะเก็บไปกินจักหน่อยอยู่จ้ะ สอนเด้เนาะมาเด้อจ้ามาเก็บหมากเชอรี่กินนำกัน แต่ว่าก่อนจะกินก็เอาไปล้างก่อนเนาะ เอาไปล้างก่อนดีๆค่อยกิน เดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆใกล้ๆ เชอรี่จะเชอรี่ ลมพัดเย็นสบายๆ โอ้ยสะออนเด้เนาะ <laughs> สุกหยุดสุกไว้ละ สุกไว้เติบ ตอนนั้นมาเบิ่งยังไงบ้านได้สุกอยู่ พุ่นนะ แดงจึงครึ่งอยู่เทิงต้นพุ่นนะ โอเคเนาะจ้ะเนาะขอเก็บหมากเชอรี่ไปกินกันเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย